เด้งดึงๆกันเลยทีเดียวนะคันนี้นะ เห็นอย่างนี้แล้วนี่ก็ให้ความรู้สึกว่ารถมันยังอยู่ในสภาพที่เรียกว่าให้ความมั่นใจได้นะครับ ใช้งานได้ น่าจะดีเป็นประจำในทุกๆวันเลยนะ เห็นคันนี้แล้วมีความรู้สึกว่าดีใจแทนกับเจ้าของคนใหม่ที่จะได้รถคันนี้ไปครอบครองเลยนะครับแม่ ดูแลมาดีจริงๆ รถยกสูงส่วนตัวผมก็ชอบนะ ผมว่าหลายคนก็ชอบอยู่แล้วแหละ มันเขาเรียกอะไร มันจะใช้งานขึ้นมาทั้งที มันไม่มีอะไรซับซ้อนให้หงุดหงิดนะ สูงก็สูงพอประมาณสัก2นิ้ว3นิ้วมากกว่า รถ มาตรฐานเดิมๆใช่ไหมครับ วิ่งไปจอดฟุตบาทก็ไม่ติดนะ กันน้ำท่วมได้นะ ยกสูงดูดีคันใหญ่กว่าเขาก็วิทัศน์อะไรนะ ทัศนวิสัยก็ดีกว่าใช่ไหมครับ มองทางได้ไกลกว่า แต่ทีนี้จะแต่งให้ยกสูงดีขนาดไหนมันก็มีกลไกของมันถูกไหมชุดเล็ก ชุดยก ชุดเล็ก ชุดกลาง ชุดใหญ่ หรือจะวางควา <laughs> วางคานนะฮะ มีโตงเตง หรือว่าจะ โอ้ย เทคนิคมีเยอะแยะ แล้วถ้าพอใช้งานได้ก็ระดับหลักหมื่นก็อยู่แล้วนะ รถสภาพดีๆ ดูเรียบร้อยสะอาดสะอาดแบบนี้เนี่ย ได้อย่างคันนี้นี่มันก็ ไม่ได้หากันได้ง่ายๆนะครับ เรียกว่าท่าน ไม่ต้องประเมินสภาพภายนอกกันแล้วนะฮะไปดูรายละเอียดกันอย่างอื่นอีกต่อไปได้เลยทีเดียว ออฟโรดสายลุยของแท้ระดับตำนาน
Okay. Yeah.
พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
ของเดิมๆไม่ยำไม่แต่งจนเกินตัวแน่นอน ภาพแบบนี้นะ ทั้งดูดีแล้วก็ภูมิฐานนะใช้ติดต่องานก็ได้นะครับ เลิกงานก็แวะเที่ยวพักผ่อน วันหยุดเสาร์อาทิตย์ก็ออกวิ่งไปท่องเที่ยวได้ไกลๆ ไม่คุ้มจะไม่รู้จะพูดยังไงแล้วนะ มา